สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ไดอารี่ของผมอีกรอบนะครับวันนี้วันศุกร์ที่ แปด สิงหาคมนะครับผม <laughs> ไม่มีงานเลี้ยงอะไรที่มันไม่มีวันเลิกรานะครับวันนี้ก็ โอ้โหรถติดจัง วันนี้ก็เป็นวันที่ผมจะขี่ จี เอส คันนี้ไปคืน พี่ป๊อปแล้วนะครับผมเราก็ จะกลับมาสู่ เอ่อ <laughs> รถของผมอย่างอย่างจริงจังอย่างเป็นทางการนะครับนั่นก็คือ ซี สี่ร้อย จี ที ไม่ใช่อย่างเป็นทางการนี่จะเป็นทางการเพื่ออะไรวะ เอ่อก็จะมาอยู่กับ ซี สี่ร้อย จี ที นะครับ แล้วก็เอ่อ โอ้แรมยังไม่กลับมาเนาะ โอเคก็ เดี๋ยววันนี้เราขี่ไปคุยไปใน เรื่องของ จี เอส หนึ่งพันสองร้อย กันครับผมว่า มันเป็นยังไงนะครับแล้วก็มันยังเป็นรถที่น่าใช้อยู่ไหมนะครับ โดยส่วนตัวนะครับผมมองว่า เอ่อ จี เอส หนึ่งพันสองร้อย นะครับเนี่ยตัวจอเข็มกุญแจก็ไม่ได้เป็น keyless นะครับ ยังน่าใช้อยู่นะครับคืออย่างที่ทุกคนเห็นแหละผมก็ใช้ให้เห็นผมก็ให้เห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับเรื่อง ขั้วแบตเตอรี่หรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่ง ในรถที่มันมีอายุเนี่ยมันก็ก็ก็เป็นเรื่องเป็นเรื่องปกติของรถแบบนี้นะครับผมแล้วก็เอ่อซึ่งมันก็ไม่ได้ดูแลยากอะไรแต่ว่าในส่วนของเรื่องค่า service เนี่ยเอ่ออันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะครับเดี๋ยวผมถามพี่ป๊อปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะ มาพูดให้ฟังในในคลิปต่อๆไปนะครับผม ว่าค่า service มันมันมัน มันแพงไหมเป็นยังไงอู่นอกเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะมาบอกให้ฟังอีกทีหนึ่ง นะครับ นี่ก็ออกมาก็โหผมไม่คิดว่าผมจะเจอรถติดนะเนี่ยผมอุตส่าห์เลือกเวลาออกมาตอนนี้นะ โอเคก็ก็ ประมาณนี้นะครับในส่วนของเรื่องของ กำลังเครื่องยนต์ช่วงล่างก็ ไม่ล่องถนนอีกแล้วไม่ต้องสืบนะครับทุกคน ผมขี่ให้ดูแล้วนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับผมมันดีมากๆครับ โอเค ไปรถติดอยู่โอ้โหฉันเลือกทางผิดหรือเปล่าวะเนี่ย เดี๋ยวเราเจอกันระหว่างทางครับผม โอเคครับผมทุกคนผมก็ยังไม่หลุดจากเอ่อตรงรถติดเลยนะครับทุกคน ก็เนี่ยขี่ให้ดูเลยล่องล่องล่องขี่ให้ดูเลยครับว่ารถติดนี่ จี เอส เป็นไงนะครับผมไหนๆก็มีโอกาสแล้วนะ ตอนแรกว่าจะไปถ่ายไปคุยไปถนนโล่งๆสบายๆอ่ะถือโอกาสแต่ขอเปิดชิลหน่อย ติดอะไรวะเนี่ย ผมไม่รู้ติดอะไรเลยนะเนี่ยทุกคน มันติดผิดปกตินะครับปกติมันไม่ติดขนาดนี้นะเวลานี้นะ นี่แบบเมื่อกี้คัดกล้องไปอ่ะก็ก็แบบนี้มาตลอดเลยนะ <laughs> ก็มุดไปมุดมานี่แหละครับความใหญ่โตของเขานะครับผม มันก็จะมุดยากหน่อยนะครับ อุ๊ยตึงโอเค โอ้โหไม่มีรูไปเลยวะต้องหารูดีๆครับ ไม่ได้ไม่กล้าไปเดี๋ยวพื้นหาย โอเคไปไปทางนี้ เรื่องยกเยื้องพี่ป๊อปก็บอกว่าโอเคไม่ต้องใส่กลับมาให้พี่ป๊อปแล้วนะครับพี่ป๊อปก็เดี๋ยวขี่แบบแบบนี้แหละ แบบไม่มียกเยื้องนะครับคือ คือผมก็รู้สึกว่ามียกเยื้องเนี่ยมัน มัน มันพามือชาครับผมอันนี้ส่วนตัวนะครับส่วนตัวของผมนะครับคือซึ่งผมก็เห็นหลายคันใส่ยกเยื้องอยู่ก็ไม่เห็นเขามีปัญหาอะไร นะครับ นั่นแหละครับพี่ป๊อปก็เลยบอกว่าเอองั้นก็ไม่ต้องใส่กลับมาหรอกนะครับ แกก็ขี่แบบ standard แบบเดิมเนี่ยแหละครับไม่ต้องมียกเยื้องนะครับ เออ นี่แหละครับที่ผมบอกว่าถ้าขี่เข้าเมืองก็อย่าหาทำครับผม โอเค ทางไหนไปได้ไปก่อนครับผม ข้างในก็ ข้างในก็ติด ตอนแรกว่าจะเข้าไปวิ่งเส้น ข้างในแต่ว่า พอกันเลย ไม่ต่างเท่าไหร่ครับไปเราก็ไปกันทางนี้แหละ นี่ก็ รถพี่ป๊อปเนี่ยช่วยชีวิตผมได้เยอะนะครับในเรื่องของน้ำหนักแล้วก็ทำความคุ้นเคยกับความสูงของรถนะครับที่รถมันใหญ่ขึ้นแล้วก็บวกกับการที่คลิปที่แล้วผมได้ไปลองขี่ จี เอส เอ เนาะ เออมันก็ โอ้มันก็ช่วยผมได้มหาศาลครับผมทุกคนคือ มันทำให้ผมรู้สึก รู้สึกมั่นใจขึ้นเยอะครับ ทุกคนผมจะไปทางไหนวะเนี่ยดูเอา ผมแม่งไม่มีที่ไปแล้ววะ มันทำให้ผมมั่นใจขึ้นเยอะครับผมติดแล้วนะครับ <laughs> ไม่ต้องไปไหนต่อแล้วไปไม่ได้ ก็มันทำให้ผมมั่นใจขึ้นเยอะมากครับแล้วก็บวกกับเอ่อ บวกกับเอ่อการที่ได้ขี่ขยันออกมาซ้อมนะครับมันก็ มันก็ตามนั้นเลยครับผมคือ คือเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะพอมันคุ้นเคยใช่ไหมครับคุ้นเคยกับความสูงคุ้นเคยกับ position ท่านั่งที่ผมแม่งไปกล้ามเนื้อผมแม่งไปจำติดเป็นสกูตเตอร์ไปแล้วเนี่ย มันก็มันก็ทำให้ผมแบบ เอ่อ กลับมาได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ หรือฟื้นกลับมาได้อีกครั้งหนึ่งนะครับผม ไปอย่างนี้ดีกว่า โอ้ฉันคิดถึงสกูตเตอร์ คืออะไรวะเนี่ยงงผมงงนะเนี่ย ผมงงนะเนี่ย เดี๋ยวนะครับผมขอแทรกมานี่เลย โอ้ นั่นแหละครับทุกคนมันมันเป็นแบบนั้นครับ <coughs> รถ จี เอส ก็คือ จี เอส นะครับทุกคนขี่ดีอยู่แล้ว ขี่ดีอยู่แล้วไม่อันนี้ไม่ต้องมีข้อสงสัยเลยครับขี่ดีมากๆด้วยนะครับผม มากแบบมากสุดๆอ่ะ คือ เนี่ยก็มันมันก็ถ้ารถไหลอ่ะมันก็พอไหลไปได้ครับแต่ถ้ามันไม่ได้มันก็ต้องติดอ่ะเนาะก็ก็อย่างที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นี่แหละ นะครับ คือ คือก็ว่ากันไปตามตาม ตามถนนครับตามเส้นทางที่ที่เราใช้ครับผม แต่ถ้าพูดถึงเรื่องการเดินทางนี่ไม่ต้องสืบนะครับโคตรดีครับผม เออ <coughs> ติดกระจกนิดนึงครับผม ไปพอได้ เนี่ยถ้าเป็นช่วงแรกๆผมก็จะงึกงึกงักงักไปแล้วนะแต่ตอนนี้แบบ พอเริ่มชินเราก็รู้อะครับผมก็เตรียมตัวถูกแล้วครับ จัดขาจัดท่าลงพื้นเอาขาวางพื้นได้ถูกแล้วไม่เหวอครับผม โอ้โห วันนี้มันคือวันอะไรวะเนี่ย ผมงงมากเลยอะผมหลบรถเล็กๆให้เขาไปก่อนดีกว่า อ่ะไม่เป็นไรกลายเป็นหลบแล้วเราได้ช่องเขาเปิดชิวนะ ทุกคนผมแม่งร้อนสัตว์เลยเนี่ยตอนเนี้ยอะไรไง อะไรวะจะกะว่าจะได้วิ่งทางโล่งๆ ไม่รู้จะไปทางไหนเลยครับ เอ่อ อ่ะไปทางนี้ก็ได้ โอ้ติด ติดนึบนับเลย เฮ้ย ขอไหลให้ตัวเองเจอลมหน่อยก็ยังดีวะ <laughs> ทุกคน พันสาม จี เอส เอ ขี่โคตรดี คือ ผมก็โดนหลอกด้วยขนาดที่มันใหญ่โต แล้วก็ตอนเข็นเนี่ยผมแม่งไปย้อนดูคลิปแล้ว คือตอนเข็นอะรถด้วยความที่ขาตั้งมัน มันมันสั้นกว่าใช่ไหมครับรถมันเอียงเยอะเนี่ยพอพอตอนเข็นเนี่ยนะครับมัน มันก็มันก็เลยเออเขาเรียกว่าอะไรผมอะ ตั้งรถขึ้นมารถมันยังไม่ตรงครับรถมันยังเอียงอยู่ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยแบกน้ำหนักไว้เยอะที่ผมบอกว่าโอ้โหเหี้ยโคตรหนักเลยนั่นแหละครับแต่ถ้าเกิดว่าผมตั้งรถขึ้นมาตรงได้เนี่ยผมว่า เอ่อความหนักตรงนั้นนะที่ผมบอกว่าเหี้ยโคตรหนักเลยเนี่ยก็น่าจะหายไปนะครับ ผมหลบรถเล็กครับผมให้เขาไปไม่งั้นเขาติดผมยาวเลยเนี่ย โอ้โหเฮ้ยกูไม่รู้จะไปรูไหนแล้วว่ะทุกคน โอ้โหเหี้ยอะไรวะเนี่ยทุกคนดูดิ มันคืออะไรวะเนี่ย แล้วมันมันติดทางที่ผมจะไปด้วยนะ มันคืออะไรวะเนี่ย เส้นสามสี่ห้ามีอะไรหรือเปล่าวะ โอ้ทุกคนดูดิ ผมควรเอาไงวะเนี่ยเปลี่ยนทางดีไหม ไม่เปลี่ยนหรอกไปทางนี้แหละ อ่ะ อืม นะ เออผมโบกให้คันนี้เข้าไปก่อนครับผมไม่งั้นเขาจะติดผมครับ โอ้โหคือการเอา จี เอส คันนี้กลับมาของพี่ป๊อปนี่เหมือนแบบ ทุกอย่างมันจงใจให้แบบผมได้แบบได้ทำในสิ่งที่ <laughs> ที่เอ่อครบถ้วนอ่ะ <laughs> ทั้งรถติดทั้งล้มแปะยกรถโอ้โหสารพัดอย่างเลยนะครับได้ทำให้ทุกคนดูครับผม <laughs> จี เอส คันนี้เขาคงคิดนะแบบเอ๊ะคราวที่แล้วเอาฉันมาเนี่ยยังรีวิวให้ไม่ครบเลยนะอ่าโอเคตอนนี้ครบแล้วนะครับผม โอ้ยตายแล้วอะไรกันวะเนี่ย อ่ะทุกคนผมว่าเราน่าจะกำลัง หมดแล้วนะ ไม่ใช่ไปเจอแบบนี้เส้นสามสี่ห้าอีกนะ โอ้โหเหี้ยมันหลุดจริงเหรอวะเนี่ยมันยาวเลยอ่ะ โอ้โหทุกคนเอ้ย คือวันนี้แม่งจะติดทั้งเส้นเลยเหรอ ติดทั้งเส้นผมก็ไม่ไหวนะอย่างเงี้ย นี่เมื่อกี้คิดว่าถ้าติดแบบนี้เอารถกลับบ้านก่อนนะเนี่ย <laughs> แล้วค่อยไปคืนพี่ป๊อปวันอื่นนะเนี่ย โอ้โหนี่คลิปกี่นาทีแล้ววะเนี่ยยังไม่ได้ไปไหนเลย หวังว่าเข้าเส้นสามสี่ห้าจะไม่ติดนะ หวังว่านะครับหวังว่า ผมวิ่งเส้นสามสี่ห้าไม่ไหวว่ะถ้าอย่างนี้นะมันติด มันคือติดสามสี่ห้าไปอีกยาวมากเลยดูดิ เดี๋ยวผมขออ้อมไปอีกทางแล้วกันนะครับ นี่เหงื่อแตกแบบโอ้โห อ้าวสามสี่ห้าก็ไม่เห็นติดอะไรเลย เออ แต่ว่าเส้นนี้ผมไปไม่ถูกครับเดี๋ยวต้องเอ่อ กดเนวิดูครับ ไม่เชี่ยวชาญครับแถวนี้ครับผม ไปครับทุกคนอีก สามสิบห้านาทียี่สิบเก้ากิโลครับผม อันนี้ไม่ได้เซตไปบ้านพี่ป๊อปนะเซตไปแค่วงเวียนพระรามห้าครับผม เส้นแถวนี้ผมไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่ครับเดี๋ยวจะไปไม่ถูกครับ โอ้ร้อนมากๆเลย นี่แหละนะครับอ่า จี เอส อย่างที่ <laughs> ขี่มาให้ดูตลอดหลายๆคลิปนะครับ นี่คือ หนึ่งพันสองร้อย จี เอส ปี สองพันสิบสาม ครับผม น่าเล่นไหมน่าเล่นครับราคาลดลงมาเยอะมากแล้ว นะครับผม เดี๋ยวพี่ช้าอะไรเนี่ย เอส อาร์ วี สีขาวอีกแล้วคราวที่แล้วที่ทำผมล้มแปะก็ เอส อาร์ วี สีขาว <laughs> หนีดีกว่า ทุกคนครับตอนนี้ผมอยู่ถนนอะไรก็ไม่รู้นะครับผมไม่รู้จักเลยนะครับผม <laughs> อีกแล้วครับผม ตอนแรกนะตั้งใจว่าจะแบ่งคลิปนี้เป็นสองตอนนะครับก็คือไม่ไม่ตอนเดียวแต่ว่าสองคันก็คือ เอ่อขี่คันนี้ไปคืนแล้วก็ขี่ ซี สี่ร้อย จี ที กลับบ้านนะครับแต่ว่าผมก็ เปลี่ยนใจดีกว่านะครับเอ่อทำเป็นคลิปเดียวดีกว่าถือว่าเป็นคลิปเอ่อ ส่งท้าย อาร์ หนึ่งพันสองร้อย จี เอส คันนี้ของพี่ป๊อปที่พี่ป๊อปใจดีให้ผมยืมมาซ้อมนะครับผม เอ่อน่ารักมาก แล้วก็ช่วยชีวิตผมได้เลยล่ะช่วยได้เยอะมากๆเลยครับผม ทำให้ความรู้สึกแล้วก็อะไรหลายๆอย่างที่ผมลืมไปแล้วกับการขี่รถใหญ่มันมันกลับมาหาผมอีกรอบหนึ่งนะครับมันทำให้ผมขี่มอเตอร์ไซค์ใหญ่ๆแบบนี้ได้มีความสุขมากขึ้นนะครับผม วันนี้ต้องขอบคุณพี่ป๊อปนะครับแล้วก็ขอบคุณรถคันนี้มากๆเลย ถึงแม้ว่าจะเอารถพี่ป๊อปไปล้มแปะแต่พี่ป๊อปก็บอกว่าไม่เป็นไร <laughs> พี่กลับไหมพี่กลับแน่เลยผมเตรียมเบรกไว้ก่อนโอเค โอเค นี่คือถนนอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะครับ เมื่อกี้นึกว่าเข้าเกียร์แล้วเกียร์ยังไม่เข้า ไม่ซิ่งนะครับไม่ซิ่งไปเรื่อยๆ เออ ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ <laughs> เนวิให้ตรงไป ปากเกร็ดตรงไปนี่คือต้องไปเจอปากเกร็ดใช่ไหม ใช่เนาะปากเกร็ดตรงไปก็ เอ่อ ผมรีแคปให้ฟังแล้วกันนะครับเอ่อผมก็นึกไม่ออกว่าผมจะพูดอะไร ก็ประมาณว่าเอ่อ ไม่ใช่ประมาณว่าเอาอย่างนี้ บี เอ็ม ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งพันสองร้อย จี เอส นะครับในความรู้สึกของผม รถปีเก่าปีลึกแบบนี้ยังน่าใช้อยู่ไหมนะครับ น่าใช้มากนะครับผม ไม่ไม่มีอะไรที่ที่ต้องกังวลหรือว่าติดขัดอะไรนะครับ ส่วนการ maintenance หรือว่าการดูแลรักษาอะไรแบบเนี้ยก็ผมว่าก็ก็ไม่น่ายากครับผม ก็ไม่น่ายากอะไร อ๋อมันมาเจอแยกนี้นี่เอง โอเค นึกออกแล้ว ไม่น่ายากอะไรครับผมมันก็ดูแลไปตาม ตาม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 รอบนะครับแล้วก็ตามตามตามการใช้งานว่ามันมีอะไรเสีย ซึ่งผมว่าอะไหล่ ตอนนี้ราคาน่าจะถูกลงเยอะมาก นะครับผมมั่นใจอย่างนั้นนะครับ แล้วก็อู่นอกเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับผมอู่ดีๆก็มีนะครับอย่างพี่ป๊อปเขาเข้าที่ทาร์ตนะครับที่ผมเคยทำคลิป พาขี่ไปหนหนึ่งแล้วนะครับก็ก็ดีครับผมทาร์ตก็ดีมากๆนะครับ โอเคใครอยากเล่นก็เล่นได้เลยครับผมผมว่าไม่มีอะไรน่ากังวลครับมันเป็นรถที่ดีมากๆจริงๆในจนถึง สิบกว่าปีผ่านมาแล้วผมก็ยังถือว่ามันเป็นรถที่ดีมากๆซึ่ง รถสมัยใหม่ ในยุคนี้ ก็ยังสู้สู้ยากครับผม ในบางบางคันนะครับบางคัน โอเค คัดกล้อง วันนี้ mission ผมสำเร็จครับผมทุกคน ผมได้จอดมอเตอร์ไซค์ติดไฟแดงอยู่ ในร่มครับผมไม่ต้องไปจอดตากแดดอยู่ข้างหน้าครับผมผมอยากทำแบบนี้มานานมากแล้ว <laughs> วันนี้ผมได้ทำแล้วครับผมสำเร็จดีใจชิบหายครับผม เชื่อแม่งไร้สาระมาก แต่ว่ามันดีใจครับผมว่าผมไม่ต้องมา ไปจอดตากแดดครับ โอเคเดี๋ยวใกล้ๆถึงบ้านพี่ป๊อปเดี๋ยวผมค่อยถ่ายใหม่แล้วกันเนาะ มันยืดยาวแล้วตอนรถติดเนี่ย เดี๋ยวเราจะตรงไปทางนู้นนะครับไปเจอแยกแครายนะครับผมแล้วก็ แล้วก็ ตรงไปขึ้นสะพานนะครับไป เข้านครอินทร์นะครับแล้วก็ไป วงเวียนพระรามห้าเลยนะครับก็แถวบ้านพี่ป๊อปนั่นแหละครับผม โอเคแต่ว่าเมื่อกี้ผมลืมพูดไปนะครับว่า เผื่อทุกคนจะมีคำถามนะครับว่าเห็นผมจีบเยอะจังนะครับหยอดหยอดพี่ป๊อปเยอะจังนะครับเรื่อง เรื่องเอ่อ เอ่อรถคันนี้นะครับก็คือไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องสืบต่อนะครับพี่ป๊อปแกไม่ขายครับผม <laughs> คือผมรู้อยู่แล้วว่าพี่ป๊อปเขาไม่ขายหรอกครับ แกก็อยากเก็บของแกไว้นะครับผมแต่มันก็เป็นการแบบเป็นการหยอกการหยอดกันนะครับผมในในหมู่เพื่อนฝูงครับผม ซึ่งหลายคนอาจจะ เอ่อไม่ใช่สิก็ก็นั่นแหละมันการหยอดกันในหมู่เพื่อนฝูงนะครับผม อืม สำหรับผมนี่ จี เอส นี่เป็นหนึ่งในใจผมอยู่แล้วนะครับ อย่างที่ผมเคยพูดให้ฟังนะครับว่ามีอยู่ไม่กี่คันหรอกนะครับก็มี จี เอส นะครับมี Goldwing นะครับมีเอ่อ อะไรอ่ะ มี Goldwing แล้วก็ อาร์ ที นะครับมีอยู่สามรุ่นนี้ นะครับผม ซึ่งก็อย่างที่บอกครับตอนนี้ผมจะยังไม่ใช้สตางค์อะไรแน่นอนนะครับผม เศรษฐกิจมันไม่ดีมากๆนะครับ เอ่อเก็บเงินไปครับรอไปครับ รอให้ ตัวเองซื้อรถแล้วไม่เดือดร้อนครับผมก็จะ ก็จะเป็นตอนนั้นแหละครับ <laughs> วันนี้เป็นการขี่มาบ้านพี่ป๊อปที่ทุลักทุเลมากครับ ไม่คิดว่าจะเจอรถการจราจรสาหัสขนาดนี้แล้วผมต้องระหกระเหินมาถึงตรงนี้ด้วยนะครับ คือไม่งั้นป่านนี้ผมถึงบ้านพี่ป๊อปไปนานมากแล้วนะครับผม เออ แย่จัง แต่ก็ดีครับมันทำให้เราได้เจอสถานการณ์หลายอย่างให้ทุกคนได้ดู จี เอส คันนี้ไปนานๆในในสถานการณ์ที่ผมไม่คิดว่าผมจะเจอครับ <laughs> ก็มันดีไปอีกแบบนึงครับผม โอ้ยแม่หนูจ๋า <laughs> ไปครับผมโอ้โหขอขี่ขอขี่เร็วหน่อยรับลมหน่อยร้อนเหลือเกินครับผม นี่เหงื่อชุ่มไปหมดแล้วอ่ะในในเสื้อในหมวกอะครับ นี่หัวเปียกโชกอะครับผม โอ้ย อยากถึงนครอินทร์เร็วๆจังเลยทุกคน คือนครอินทร์มันจะขี่สบายกว่านี้ครับ ขอโทษนะหวาดเสียวนิดนึง <laughs> ผมก็ไม่ค่อยอยากมุดแบบนี้หรอก สมัยก่อนผมมุดมุดบ้าเลือดมากเลยนะครับทุกคน แล้วก็ผมแม่งมามานั่งคิดว่ากูทำไปเพื่ออะไรวะ คือ คือ ไม่รู้ <laughs> ทำไปเพื่ออะไรอ่ะ อืมบางส่วนหนึ่งนะครับอยากให้อยากโชว์ครับอยากโชว์ด้วยเนี่ยมึงดูดิกูเก่งนะอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นนะผมเป็นนะครับผมพูดเลยว่าผมเป็นสมัยก่อนนะครับ เดี๋ยวนี้ไม่เอาครับ คือมันเป็นความคึกคะนองครับผมในช่วงช่วงหนึ่งครับ กำลังแบบภูมิใจกับคันเร่งภูมิใจกับข้อมือตัวเองที่แม่งบิดนิดเดียวแม่งแรงแล้ว แม่งมุดพรวดพลาดแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอ้ยเจอลมแล้วก็ยังชั่วหน่อยแต่ขากลับอ๋อคงไม่โดนหรอกนะฝนผมว่านะ เฮ้ยเย็นสบายดีจังเลยเว้ย เดี๋ยวก็ถึงบ้านพี่ป๊อปแล้วนะครับตอนนี้น้ำมันมีอยู่ครึ่งถังก็โอเคคือไม่ต้องไม่ไม่ต้องถึงกับว่าต้องเติมกลับไปให้พี่ป๊อปนะครับผม เดี๋ยวก็ไปด้วยน้ำมันขนาดนี้ได้นะครับไม่เป็นไร ไปเราไม่ต้องมุดละเราก็ไปกันเรื่อยๆครับ ชิวๆ ผมคงคิดถึง จี เอส คันนี้น่าดูเลยเนาะ <laughs> ขี่ดีจริงๆครับขี่ดีมากๆเลย เป็นรถที่ผมแม่งยังคงแบบรักอยู่เสมอครับ จี เอส วันนี้ก็ขี่ให้ดูในหลากหลายรูปแบบนะครับผม <laughs> ในหลายๆคลิปก็เหมือนกันนะครับ จากเริ่มจากสิ่งที่ยังไม่คุ้นเคยเอาออกมาขี่ รื้อฟื้นทักษะของตัวเอง ครับจนมาถึงวันนี้นะครับวันที่จะขี่ไปคืนพี่ป๊อป มันมีเรื่องราวครับผม ดีครับ แล้วก็เรื่องราวก็ถูกบันทึกไว้ในคลิปของผมอยู่ใน YouTube ของผมนะครับ นั่นเป็นสิ่งสิ่งอะไรที่ ที่มันอยู่ในความทรงจำที่เราสามารถ เอามันกลับมาดูได้เมื่อไหร่ก็ได้ครับ นี่ก็เป็นแบบเหตุผลหนึ่งนะที่ผมทำทำช่องทำคลิป แล้วไว้ใน YouTube นะครับผม ถึงแม้จะเก็บไฟล์ไว้ในเอ่อฮาร์ดดิสก์หรืออะไรก็ตามอ่ะแต่มันไม่เหมือนกันครับ การที่ผมลงช่องแล้วมีแบบเขาเรียกว่าอะไร เอ่อมีมีทุกคนมาคอมเมนต์มาแสดงความคิดเห็นมันเหมือนกับ ผมได้ดูเรื่องราวของตัวเองครับ ไปกับเพื่อนครับผม ไปกับเพื่อนไปกับคนที่ เอ่อ ชอบอะไรที่เหมือนเหมือนกันนะครับมีความสนใจมีความ แบ่งปัน อะไร กันในสิ่งที่ เราสนใจคล้ายๆกันนะครับ นั่นเป็นความรู้สึกที่ดีนะครับเวลาที่เราย้อนมาดูย้อนมาอ่านนะครับผมอันนี้ผมขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่ติดตามนะครับผม มีความหมายครับ มีความหมายแล้วก็มีคุณค่ามากครับผมผมไม่คิดว่าจะมีคนมาดูช่องผมเยอะขนาดนี้หรอกนะครับสมัยก่อนมีดูกันอยู่สิบคนครับ สี่สิบคนสามสิบคนอะไรเงี้ยผมแม่งก็โอ้โหเหี้ยโคตรดีใจแล้ว <laughs> โอเคเดี๋ยวก็ใกล้จะถึงบ้านพี่ป๊อปแล้วนะครับผมก็ อุ้ยชิบหายฉันออกไม่ทันว่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวไปออกตรงนู้นผมก็ขออนุญาต ปิดคลิปไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับผมก็ทุกคนก็ bye bye จี เอส คันนี้กันนะครับผมต้องขอบคุณมากนะครับที่ ช่วยดูแลผมมาจนถึงตรงนี้นะครับพูดกับรถนะครับและพูดกับทุกคนด้วยนะครับ โอเคครับผมก็ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการขับขี่รถของตัวเองนะครับขับขี่ปลอดภัยในทุกเส้นทาง ฝนตกถนนลื่นใช้ความระมัดระวังไม่ประมาทนะครับผม โอเคครับแล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ <laughs> แถมท้ายคลิปนิดนึงตอนนี้อยู่บน ซี สี่ร้อย จี ที นะครับกำลัง ขี่คันนี้กลับบ้านแล้วโอ้โห มาขี่ ซี สี่ร้อย จี ที นะตอนนี้นะแม่งเหมือนแบบ รถแม่งคันเล็กไปเลยอ่ะทุกคน รถคันจิ๋วเดียวอ่ะ <laughs> ในความรู้สึกผมนะตอนนี้นะ <laughs> เออโอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ